8 เรือน 3 แบรนด์ 4 อาการ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุชจาก Magnano นะคะ และรีวิวผลงานการซ่อมนาฬิกาของเราเป็น EP ที่ 18 แล้วค่ะ วันนี้มีมากันทั้งหมด 8 เรือนด้วยกันนะคะ 8 เรือน 3 แบรนด์ 4 อาการ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ มีตั้งแต่กระจกแตก ลานขาด ตัวเรือนเป็นรอย และนาฬิกาควอตซ์แบตเตอรี่หมด เก็บไว้นานทำให้ circuit พัง เดี๋ยวมาดูกันทั้งหมด
ใช่ครับ
8 เรือนเลยค่ะ
เริ่มต้นจาก ROLEX นะครับก่อนเลยนะครับทั้ง3เรือนเลยนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกากระจกแตกทั้ง3เรือนเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันครับวิธีทางแก้ไขในเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ช่างพิพัฒน์อธิบายครับผม
ยกตัวอย่างเรือนแรกเรือนนี้ก่อนดีกว่าค่ะ เรือนแรกอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพี่นุชอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นนาฬิกาที่คุณสามีเนี่ยซื้อให้คุณภรรยานะคะ ซื้อจากสวิสมาให้เลย แล้วก็นาฬิกาก็ใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน แต่ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณภรรยาหยิบนาฬิกามาใส่
ครับ
แต่หลุดมือค่ะทำให้นาฬิกาตกกระแทกเลยนะคะ
ครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคุณภรรยาก็ยืนทำใจอยู่นาน กว่าที่จะไปบอกสามีว่าเธอเราทำนาฬิกาตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างนั้นพอคุณสามีทราบเรื่องปุ๊บก็รีบโทรเข้ามา consult กับรณชัยทันทีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
รณชัยแนะนำลูกค้าว่ายังไงบ้างคะ
เริ่มจากนะครับผมก็ลูกค้าโทรเข้ามานะครับ เราก็แนะนำลูกค้าอันดับแรกเลยนะครับผม ให้ดึงเม็ดมะยมนะครับ เพื่อหยุดการทำงานของนาฬิกาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เข็มต่างๆนะครับ ไปขูดกับหน้าปัดนะครับผม ตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ และก็นำนาฬิกาคว่ำหน้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนมากนะครับ เศษกระจกจะได้อยู่บนกระจกอย่างเดียวนะครับผม
ค่ะแล้วก็รีบใส่ถุงซิปล็อกนะคะนำเข้ามาให้เราเลย คราวนี้พอนำเข้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ช่างวิพัฒน์อธิบายต่อเลยว่าประเมินแล้วเห็นอะไรบ้าง แล้วก็มีคำแนะนำให้ลูกค้ายังไงบ้างอะค่ะ
หลักๆก็จะมีพวกต้องระวังพวก ฝุ่นนะครับแล้วก็ความชื้นที่จะเข้าไปทางตัวกระจกที่มันแตกนะครับแล้วก็จะมีพวกเศษกระจกเล็กๆนะครับบางทีมันจะไปติด อาจจะหลุดเข้าไปใต้หน้าปัดไปโดนพวก ตัวจากตัวกลไกต่างๆได้นะครับแล้วก็ ตัวกระจก ที่หลุดเศษเล็กๆเนี่ยบางทีก็อาจจะไปขูดโดนตัวสีหน้าปัดได้เหมือนกันตัวนี้
ค่ะสำหรับเรือนนี้เนี่ยมีทั้ง2กรณีเลย ก็คือมีทั้งขูดตรงหน้าปัดนิดหน่อยด้วย แล้วก็มีเศษกระจกตกเข้าไปในตัวเครื่องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่เนื่องจากว่าลูกค้าหยุดการเดินของนาฬิกาไว้ทันก็เลยยังไม่ได้ไปทำให้กลไกอื่นๆเสียหาย
ใช่ครับก็คือการหยุดกลไกไว้ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องตัวเศษที่มันหลุดเข้าไปข้างในเนี่ยครับไม่ไปทำให้เข็มเนี่ยพาไป ตัวเศษตรงนี้ไปขูดสีหน้าปัดนะครับแต่ยังไงต้องรีบเอามาให้ช่าง ตรวจเช็คนะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาถ้าเป็นกระจกมันแตกร้าวแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของความชื้นหลักๆเลยที่จะเข้าไปทำให้ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะเกิดสนิมได้
ค่ะก็เพราะฉะนั้นนะคะขอเตือนเอาไว้เลยว่าถ้ากรณีที่ลูกค้าทำนาฬิกากระจกแตกนะคะแนะนำว่าควรรีบคว่ำตัวเรือนเอาไว้หยุดการเดินนะคะแล้วก็ใส่ถุง ซิปล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็รีบนำเข้ามาปรึกษาช่างของเรานะคะเบื้องต้นสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามเราได้ก่อนที่ Line @magnano แล้วก็ส่งรูปนาฬิกาเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นนาฬิกาในกลุ่มประเภทที่ลานขาด
ครับ
กรณีลานขาดเนี่ยลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราด้วยอาการเป็นยังไงทำไมถึงเราถึงประเมินได้เลยว่าลานขาด
ช่างจะต้องเปิดเครื่องตรวจเช็คอันดับแรกเลยนะครับพอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยเราก็มุ่งไปดูในส่วนที่ลานเลยนะครับลานเนี่ยก็จะมีอาการไขฟรีอยู่ด้านในแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของลานขาดนะครับโดยมาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นนาฬิกาที่ใช้งานมาเกิน10 ปีนะครับโดยมากครับผม
อย่างตัวเรือนนี้
ครับ
เนี่ยเข้าใจว่าลูกค้าใช้งานอยู่เป็นปกติเลยใช้อยู่ทุกวันทุกวันมาอยู่วันหนึ่งหยิบขึ้นมาใส่ปรากฏว่านาฬิกาไม่เดินแล้วแล้วก็ตั้งเวลาหรือว่าหมุนตั้งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ หมุนตั้งเวลาได้อยู่นะครับผมแต่ในส่วนตรงนั้นน่ะจะเป็นเรื่องของเข็มวินาทีที่เขาไม่มีการเดินขยับเขยื้อนนะครับจะเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่นิดเดียวตรงนั้น
อ๋อ อันนี้คือเป็นข้อสังเกต
นะครับผม เป็นข้อสังเกตครับผมนะครับแต่ว่าตั้งเวลาเนี่ยเรายังตั้งหมุนตั้งเวลาได้ปกติเพราะตรงนั้นน่ะยังไม่ใช่ส่วนของลานนะครับส่วนลานเนี่ยจะเป็นการเดินของเครื่องครับผม
ค่ะแล้วนาฬิกาเดินไหมคะ
นาฬิกาต้องหยุดเดินเลยครับเพราะว่าในลานขาดมันไม่มีกำลังที่จะไปเลี้ยงจักรต่างๆได้ครับผม
อ่า อ๋ออย่างกรณีลานขาดช่างพิพัฒน์มีคำแนะนำไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็มีคำแนะนำลูกค้าเบื้องต้นยังไงบ้างอะค่ะ
ครับก็จริงๆเคยมีเล่าในถึง EP ก่อนหน้ามาบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆส่วนใหญ่ ในส่วนของตัวกลไกที่มีอาการลานขาดในระบบ นาฬิกาที่เป็น automatic หรือเป็นพวกไขลานนะครับก็เสริมนิดนึงนะครับอย่างสังเกตง่ายๆเลยก็คือ ตัวระบบพวกนี้เราจะหมุนลานด้วยเม็ดมะยมด้วยมือเราเนี่ยถ้ายังปกติอยู่เนี่ยการหมุนจะมีการอาการฝืดเล็กๆนะครับรู้สึกได้แต่เมื่อไหร่ที่ลานขาดแล้วเนี่ยมันจะมีอาการลื่นหมุนแบบมันลื่นมันเบาไปเลย
อืม แปลว่ายังหมุนได้อยู่
หมุน
เข็มยังหมุนตามการหมุนอยู่
ก็จะแยกคนละส่วนก็คือลานยังหมุนไม่ได้แล้วเพราะถ้าลานขาดนะครับแต่ว่าระบบตั้งเข็มต่างๆยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่าแล้วที่ตั้งเข็มไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับก็คือ
อ่า
พวกนี้คืออาการพวกนี้เกิดจากการที่น้ำมันหล่อลื่นเฉพาะจุดของเขาเนี่ยต่างๆพวกนี้จะมีหยอดน้ำมันตามจุดต่างๆอยู่แล้วอย่างพวกระบบลานหรือชุดตั้งเข็มต่างๆเนี่ยก็จะมีน้ำมันที่เป็นตามเบอร์ของเขาเนี่ยหยอดหล่อลื่นไว้นะครับเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพนะครับก็จะมีอาการฝืดนะครับพอฝืดปุ๊บเนี่ย หนึ่งเลยมันอาจจะเริ่มหมุนยากขึ้นนะครับก่อนที่มันจะขาดแล้วแบบลื่นไปเลยนะครับกับสองส่วนคือหมุนยากไม่พอแล้วเราไปฝืน
อืม
หมุนพวกนี้อาจจะทำให้ ตัวเฟืองนะครับ ชำรุดเสียหายได้นะครับตรงนั้น
อืม
ก็ส่งผลไปถึงอีกส่วนก็คือชุดตั้งเข็มนะครับก็อาจจะพ่วงกันแล้วก็พอชำรุดปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าลานก็หมุนไม่ได้นะครับชุดตั้งเข็มหมุนเข็มก็หมุนไม่ได้นะครับตรงนั้นก็เกิดขึ้นได้ครับผม
อ่า อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตสรุปอย่างนี้ว่าถ้ากรณีที่นาฬิกาไม่เดินแล้วอย่างเราใช้งานอยู่ปกติแล้วนาฬิกาเกิดอาการไม่เดินขึ้นมาเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะฝืนตั้งเวลาหรือฝืนที่จะตั้งเข็มหรือว่าให้มันใช้งานขึ้นมาอีกถูกไหมคะ
ก็อันตรงนี้อาจจะต้องคอยสังเกตนะครับถ้าใช้นาฬิกาอยู่เป็นประจำนะครับถ้ามีเรื่องของอาการที่มัน
ค่ะ
เริ่มฝืดนะครับตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าตัวน้ำมันที่เขาหล่อลื่นกลไกตรงนี้มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ
อืม
อาจจะต้องรีบเข้าให้ช่างเพื่อ นำมาตรวจเช็คนะครับภายในดูว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือเริ่มฝืดเนี่ยเป็นสัญญาณ
ใช่ครับ
ของน้ำมันแห้งน้ำมันแห้งก็เป็นอาการความเสี่ยงที่จะทำให้ลานขาดหรือว่ากลไกอื่นๆ
ถูกต้องครับ
พังเสียหายไปด้วยนะคะ
อาการที่ช่างพิพัฒน์พูดเมื่อกี้นี้ครับก็คือ PANERAI เรือนนี้นะครับผมนะครับ อย่างที่ช่างพิพัฒน์แจ้งเลยว่ามันสัมพันธ์กันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งเวลาเรื่องของลานนะครับ แต่เรือนนี้ก็มีพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ก็มีเรื่องของการขัดสายตัวเรือนและสังเกตที่กระจกเนี่ยจะเป็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับ ไหนๆจะ maintenance แล้วลูกค้าก็อยากจะ full option ก็เลยมีขัดแล้วก็มีเปลี่ยนกระจกใหม่ด้วยนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับผม
สำหรับเรื่องกระจกเนี่ยมีลูกค้าบางท่านชอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าขัดกระจกได้ไหม
ขัดกระจกได้ไหม
อ่า
ครับ
วิธีการที่เราจะแนะนำลูกค้าเนี่ยเราควรแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นพวกกระจกเนี่ยก็คือต้องเรียนตามตรงว่ามันจะขัดไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมตรงนี้จะแตกต่างกับตัวที่เป็น พวกที่คล้ายๆเป็นเหมือนเซลลูลอยด์นะครับพวกนี้อาจจะพอขัดได้แต่ว่าการขัดเนี่ยจะทำให้พื้นผิวเนี่ยอาจจะเรียบไม่เสมอนะครับแล้วก็เกิดเนื้อที่บางลงไปนะครับผมตรงนี้
อืม แนะนำลูกค้าเลยว่าถ้านาฬิกาเริ่มมีการกระจกเป็นรอยนะคะจริงๆแล้วเปลี่ยนเลยดีกว่าที่จะเก็บไว้กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเปลี่ยนแล้วจำเป็นต้องล้างเครื่องไหมตอบเลยว่าจำเป็นค่ะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการเปลี่ยนอะไหล่นะคะ1ชิ้นใดๆก็แล้วแต่จำเป็นจะต้องล้างเครื่องด้วยทุกครั้งค่ะ ถัดมาเป็น OMEGA เรือนนี้บ้าง
ครับผม
เรือนนี้นะคะจะเป็น OMEGA หอดูดาวหรือว่า OMEGA Constellation นะคะเป็นนาฬิการุ่นฮิตอีกรุ่นหนึ่งของ OMEGA ซึ่งเป็นนาฬิการะบบควอตซ์ใช่ไหมคะ ค่ะอาการมายังไงคะ
ใช่ครับ เรือนนี้นะครับแน่นอนเลยคือเป็นระบบควอตนะครับผมซึ่งถ้ามีการปล่อยแบตเตอรี่นะครับหมดมันเป็นเวลานานเนี่ยแบตเตอรี่หนึ่งเลยจะต้องคายน้ำกรดออกมานะครับทำให้แผง circuit หรือแผงวงจรนะครับที่เราเรียกนะครับเสียหายแน่นอนก็ต้องคือล้างเครื่องเปลี่ยนแผง circuit แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับเพื่อจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับผม
แบตคายน้ำกรดเกิดจากอะไรคะพี่พัฒน์
ก็แบตคายน้ำกรดนะครับก็คือง่ายๆเลยครับตัวเครื่องเนี่ยมีความชื้นแล้วนะครับแล้วก็ทำปฏิกิริยากับตัวแบตเตอรี่นะครับทำให้ตรงแบตถ้ามันไม่ได้คุณภาพแล้วเนี่ยก็จะเกิดการคายน้ำกรดออกมานะครับตรงนี้
ค่ะ แล้วพอคายน้ำกรดออกมาแล้วก็ น้ำกรดตรงนั้นก็ไปส่งผลให้กับกลไกอื่นๆของนาฬิกาด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็คือมันจะไปตามลายของตัวแผงวงจรแผง circuit แค่นั้นเองครับว่ามันจะทำให้ ส่งผลต่อการทำงานเสียหายได้
พอมาถึงตอนนี้นะคะก็จะพบว่านาฬิกาที่เริ่มมีความเสื่อมสภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาควอตซ์หรือว่านาฬิกา automatic ก็ตามนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของนาฬิกาพึงสังเกตการใช้งานของเราทุกวันนะคะว่านาฬิกาใช้งานเป็นปกติหรือเปล่าถ้าเริ่มมีอาการที่รู้สึกว่าไม่ปกติอย่างเช่นเริ่มหมุนขึ้นลานแล้วรู้สึกฝืนหรือว่าฝืดมือนะคะแม้ว่านาฬิกายังเดินอยู่ก็ตามเราก็แนะนำให้ลองนำเข้ามาพูดคุยกับช่างนะคะปรึกษาเราก่อนได้ค่ะก่อนที่จะนำนาฬิกาเข้ามานะคะลูกค้าสามารถ add ไลน์ @magnano หรือโทรเข้ามาสอบถามพวกเราก่อนได้ค่ะที่โทร 092-302-6900 นะคะ
ครับ
สำหรับลูกค้าต่างจังหวัด
สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ สามารถสอบถามที่อยู่ได้ทาง Line @magnano นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งที่อยู่ให้ตรงนี้เลยนะครับผม
Magnano ยินดีบริการค่ะ
ติดขัดนะดูนะนี่นะ
<laughs> ก็บอกแล้วเนี่ยต้องพูดบ่อยๆ